ฝนตกรินรินหอม กลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจั่งใดน้อป่านนี้ ฝนย้อยลงมา ท้องไร่ท้องนา หญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไฟ ผักติ้วกุดจี่ ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาขนลำมันครับ แล้วเรื่องขนลำมันก็ก็เคยเห็นแล้วเนาะครับ ก็คือจั่งพวกผมนี่สิบ่เอาออกเลยเลยครับ สิย้ายเอา แม่นลำมันสั้นจั่งซี้มันขนง่ายคักครับ แต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องใหญ่หรอกครับอันนั้น ก็สิเว้าเรื่องอื่นมากกว่านะครับ บางเทื่อนะครับ เชื่อบ่ครับ ซุมื้อนี้เนาะโลกน่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะ คือแบบว่าทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับ ขนาดเตารีดยังมี เอ ไอ นะครับ แม่นบ่กันครับ ก็คือบางเทื่อนะครับ เรารับข่าวสาร ให้ข่าวสารกันนะครับ ให้กันง่ายง่ายหลาย บางเทื่อมันก็มีผลกระทบหลายครับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหน้าจอถอดก่อน มันสิเป็นจั่งซี้เดะครับ มื้อนี้ก็เห็นเด็กน้อยอยู่บ้านคนหนึ่งให้ผิดกับย่าญ้อนว่าออนไลน์นี่ครับ โพสต์ไปโพสต์มา ที่มันเป็นจั่งซั้นเพราะว่ามันมีคนมือที่สามแม่นบ่ครับ แต่ว่าผมน่ะ อีหลีผมบ่อยากสิมาสื่อสารเรื่องนี้แหละครับ เล่นเล่นหัวไปเรื่องการเมืองการเมืองผมบ่อยากสนใจหรอกครับ แต่ว่าเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับ บางเทื่อมันคันแข้ว อยากเอาความโบราณมาเว้าสู่ฟังแหน่บางเทื่อนะครับ เพราะผมก็คนโบราณแหน่นะครับ เบิ่งหน้าก็รู้ ดังมันเกิดก่อนซื่อซื่อ แต่ก่อนผมเคยได้ยิน อั่น ลำกลอนหนึ่งครับ พ่อม่ายใจมารครับ แล้วก็สิมาตีความสู่ฟัง มีพ่อม่ายเมียตายเลี้ยงลูกคนเดียวมันลำบากบัดนี้ ตอนมีเมียอยู่มันก็บ่ลำบากปานใดแม่นบ่ล่ะครับ ทีนี้ไปรับจ้างรับบายไปพ้อผู้สาวมักกัน ผู้สาวก็บ่มั่นใจ เลาก็เลยไปถามไทบ้านข้างข้างว่าสิเฮ็ดจั่งใด เลาสิบ่ห่วงแต่ลูกเลาบ่ คนอยู่ข้างบ้านก็ปากไวเลยบอกว่าก็ลองบอกให้เขาฆ่าลูกเขาเบิ่งติล่ะว่าซั้น นางนั้นไปถามอีหลีครับ เพิ่นก็เลี้ยงลูกยากเนาะ เพิ่นก็มักผู้สาวแหน่ แต่ว่ามันสิเลี้ยงใส่กันได้ แต่ว่าผู้สาวว่าจั่งซั้นก็เลยนั่นหน้ามืด อยากได้ โลภ นึกว่าลำบาก เลาก็เลยไปล่อลูกไปฆ่าอีหลี นั่นล่ะครับ บ้านเราตอนนี้ก็เริ่มเป็นจั่งซั้นแล้วเดะครับ บางกรณี ที่มาสื่อสารจั่งซี้เพราะว่าทุกคนเป็นทั้งหม้อง อั่น ดูข่าวสารและเป็นคนบอกให้ข่าวสารนะครับ เรื่องบ่ดีบ่เป็นตาไปเว้าไปโพสต์ครับ เรื่องดีๆคือหน้าตาบ่เป็นตาโพสต์ไปโพสต์ก่อเพราะว่าความหมายนั้นก็หาลูกตายซื่อๆครับนางนั้นสิกล้าเอาอยู่บ่มื้อนี้แม่นบ่ล่ะครับ แล้วผู้บอกนะครับ ผิดบ่ครับ แล้วเด็กน้อยตายฟรีบ่ครับ นั่นแหละครับ แนวที่อยากสื่อสารครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีครับผม หนอแนวอีสาน มาหางานอยู่เมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงละงำ บินตามแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่าย เมื่อบ่ได้ ดูไม่มีหวัง ผู้อยู่เมืองไกลก็หาเงินกลับมาบ้านหลายๆเด้อครับ ปีนี้ หวัดดีครับ ขอให้มันมาซุคน